บล็อกเสีย2 3
7-3
ดูได้แต้ม
8-3 เกม14เกม15นะครับ
8 3
วันนี้เป็นการแข่งขันรุ่นอาวุโสแบ็ค50 ปีคู่หน้า40ในรายการ
4 8
ตะกร้องานงิ้วเปิดสวยครับพี่ต้น ตะโกะเตะสวยงามแม่วันนี้แจ้งเกิดแล้วครับ
เสีย
แจ้งเกิดแล้วแจ้งเกิดแล้ว สนับสนุนโดยเพียงเดือนปลาดุกนะครับ
4 5
นี่ครับ หน้าซ้ายพี่ทนนะครับ ตะโกะเปิดได้ สวยงาม ว่าลูกนี้พลาดไปครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆแบ็กโดยพี่ต้นนะครับ ตำรวจทางหลวงของเรา
5 5
หน้าขวานี่ไลน์แมนนะครับ
5
10-5 เซตแรกนะครับโอ้โหเสิร์ฟสวยครับทัดเน็ต มาดีไหมครับมาดีไหมครับทีมนี้มาดีไหม
11
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
5
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
<laughs>
วางหมากกันเดี๋ยววางหมากกันเดี๋ยวนี้อ่ะ วัดเดี๋ยวนี้เลยวางหมากอ่ะ
12-5เสิร์ฟดี ช้าไว้ แตะยอดสวยงาม โอ้โห ลูกนี้ ไม่ข้ามครับเจ้าโกะ
ผ่านหลังให้ได้
6-12พักก่อนพักก่อน
โอ้ใช้สมองโอ้อย่าเล่นพลัง
ถ้าไม่เข้ากัน บล็อกเขาใหญ่
ประมาณ2 ศอกอะ พยายามฉีก ฉีกซ้ายฉีกขวา
เอาใหม่นะเอาใหม่เนาะ
พร้อม7-12 2
8-12
ลูกดี
มีหมองมีหมอง
13-8
โอ้โหดูหุ่นตัวเตะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะครับแหมเป็นพ่อกับลูก <laughs> ดูยังว่าคลิป
ทีมหนองไผ่แต้มเดียวเกมครับ
มัน
14-8
แม่เกี่ยว อย่างสวยเลย
ไม่รู้ทำได้ไง
<laughs> นี่ครับเมื่อวานนี้ชิงชนะเลิศครับวันนี้ <laughs> เข้าชิง2 ปีซ้อน
ทุกทีมอะไรทุกทีม
อะไรทุกทีมครับ
อะไรทุกทีม
14-9
ลูกเดียวเกมนะครับ ช้าเตะ นี่นะ
ออก
<laughs> อ๋อครับ
10-14
10-14 แมตช์พอยต์ครั้งที่2นี่นะโอ้โห
ลูกดี 15-14 เกมนักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
บินครับบินเลยลูกนี้ ชนะไปครับ1เซตเซตแรก เอาละครับมาชมเซตที่2ตัวเตะโอ้โหดูหุ่นนะครับหุ่น
ดี หนองไผ่ได้แต้ม
ตัวเตะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ สูงเพียงหน้าอกเท่านั้น ฝั่งนี้เทศบาลหนองไผ่นะครับ
0-1หนองไผ่ได้แต้ม
หนองไผ่แก้เกมมาแล้วครับ
0-2
โอ้โหลูกนี้
หนองไผ่ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
3-0โอ้โห ขอเวลานอกหน่อยครับ 4-0
ออก
โอ้ยออกครับตรงนี้
0
5-0ว่าแก้เกมมาดีครับแก้เกมมาดี ขอเวลาน้องหน่อยครับ
0 6
0-6 2ไม้ ไปกลับเลยครับ โอ้โหนี่ พ่อกับลูกนะครับ เซตนี้ปล่อยให้ก่อน
0 7
หนังคนละม้วนครับ บอลคนละนะโอ้โห บรรดากองเชียร์ พร้อมยังพร้อมยัง
0 8
เอาใหม่ครับเซตนี้ปล่อย เซตหน้าแก้เกมใหม่
9 0
ไข่จะแตกหรือไม่ครับ
0 12
เอาโยนก่อนอีกไอโก
ออก
โอ้โห ไข่ยังไม่แตก
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับผมในการแข่งขันครับอบอุ่นร่างกายท่าสนามได้เลยนะครับผมสนามที่2นะครับอีกสักครู่นะครับ
0-13 ไข่แตกไหม โอ้ 14-0
เหลือ
เอาสถิติครับ
เป็นส่งครับ
ทีม
เฮียสถิติใหม่
ส่งต่อนะครับ
ให้นักกีฬาทั้งสองทีม
ดูด้วยครับไข่แตกไหมครับ
ทีมเพชรบูรณ์แต้มเดียวเกมครับ
ร่างกายได้เลยนะครับผม
0 14
0-14ไข่แตกไหมโอ้ไข่แตกแล้ว
ก็สำหรับท่านผมแล้วก็
ไข่แตกแล้วนะครับ
14 1
14-1โอ้โหเรียบร้อยครับเซตที่2เพชรบูรณ์แพ้ไป
ออก 15-1เกม
ตัดสินในเซตที่3ครับ
<laughs>
เวลาพักเวลาช่วงหลังครับ ทีมพร้อมเริ่ม0 0
0-0ครับเซตที่3นั่นแหละ
ดี 1
0-1
1เท่า
1 เท่า เบิร์ดครับ ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย
2
1-2
ออก
ออกครับ
2เท่า
โยนไม่เข้าครับลูกนี้
3เท่า
3 เท่า เซตที่3โอ้สุดยอด
3 4
3-4โอ้ย น่าแล้วน่าแล้ว3-5จอดโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
5 4
5-4ออก
เท่า
5 เท่า เตะจังหวะ2ครับ เรียบร้อย
5
เรียบร้อย
7
เกี่ยวได้นะครับเอายังไงโอ้โหยังไงค่า
เสีย แต้มเป็น
เปลี่ยนทรงครับเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนแดน
6 8
6-8เรียบร้อย
9 6
9-6แม่เกี่ยวได้ครับ ยกเอง ยอดโอ้ยออกนิดเดียว 9-7วันนี้เราอยู่ที่อนุบาลโรงเรียนอนุบาล
10 7
บึงสัมพันธ์นะครับ รายการตะกร้ออาวุโส แบ็ค50 ปี คู่หน้า40ว่ายังไงโอ้เยี่ยมมากแหมชูไม้ชูมือครับมั่นใจครับเจ้าโกะ
7 11
71โอ้โหเรียบร้อย อ้าวมา
7 12 3
ฮ่าฮ่า อ้าวเหลือแต้มเดียว ทีมหนองไผ่แต้มเดียวเกมนะครับ
14 7
14-7เรียบร้อยโอ้โห
5 7เกม
เรียบร้อยครับ นี่ครับโค้ช
แข่งขันนะครับทีมเพชรบูรณ์ชนะหนองไผ่ด้วยคะแนนสกอร์นะครับ2-1 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ